สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันเสาร์นะคะที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้นะคะในเขตบริเวณจอมเทียนนะคะ ก็มีการเปิดนะคะ กีฬานะคะเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬานะคะทางน้ำค่ะ วันนี้นะคะก็ ท่านนายกของพัทยานะคะ ท่าน สนธยาคุณปลื้มนะคะ ท่านก็มาเปิดงานนะคะ แล้วก็ นักข่าวต่างๆนะคะ ก็มาทำข่าวมากมายค่ะ รวมถึงยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เป็นการแข่งขันของ นักเรียนนะคะ แล้วก็ นักกีฬาทีมชาติของไทยนะคะ ระดับ ตัวน้อยๆค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือในเขตบริเวณของชายหาดจอมเทียนนะคะ วันนี้อากาศร้อนค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็อากาศ ร้อนนะคะ แต่ก็มีลมค่ะ อุณหภูมิประมาณ 34 องศาเซลเซียสนะคะ ตรงนี้ก็คือเขตบริเวณหน้าชายหาดจอมเทียนนะคะ เขตบริเวณชายหาดจอมเทียนซอย 5 ค่ะเพื่อนๆนะคะ ในเขตบริเวณของกีฬานะคะ ที่เขาแข่งขันค่ะ เนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีการแข่งขันนะคะ ต่างๆนะคะพรุ่งนี้วันที่ 20 ก็จะมีการแข่งขันนะคะของนักเรียนอีกนะคะ แล้วก็นักกีฬาทีมชาตินะคะ เพื่อนๆก็ถ้าเกิดอยากมาชมนะคะ มาเขตพัทยาก็มาตอนช่วงเช้านะคะ การแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆนะคะ รวมถึง สำหรับกีฬาผู้ใหญ่นะคะ ก็มีหลากหลายประเภทนะคะเพื่อนๆจนถึงนู่นละค่ะสิ้นเดือนนะคะถึง น่าจะประมาณวันที่ 26 ถึง 4 เมษายนนะคะเพื่อนๆนะถ้ามีเวลาก็มากันได้ค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะท่านนายกสุนธยาคุณปลื้มนะคะ ท่านก็ให้เกียรตินะคะมาเปิดงานนะคะ นักข่าวต่างๆนะคะ หลายๆสำนักนะคะ รวมถึงนักข่าวของพัทยานะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะ ก็มาทำข่าวค่ะ น้องสองคนนะก็เป็นนักกีฬานะคะ ที่เป็นชาวเขาค่ะ ก็เป็นนักกีฬาถือว่าเป็นมือหนึ่งของ ทีมชาติของเราเลยนะคะ ก็น้องก็อนาคตไกลมากๆค่ะ นักข่าวก็รุมทำข่าวนะคะ บรรยากาศก็สวยงามค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมี เวลานะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะ ก็อยากมาชมกีฬานะคะ ในเขตบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 นะคะ ถึง วันที่ 4 เมษายนค่ะ วันนี้นะคะก็อากาศร้อนค่ะเพื่อนๆ แต่ก็มีลมนะคะ แล้วก็คลื่นก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่า ช่วงคลื่นแรงๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับกีฬาทางน้ำหลายๆประเภทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ท่านสนธยาคุณปลื้มนะคะ นายกเมืองพัทยานะคะ ท่านก็ให้เกียรติร่วมถ่ายรูปนะคะ ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพค่ะเพื่อนๆ นะคะ ก็ เป็นการเปิดงานค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 26 นะคะ ถึงวันที่ 4 เมษายนเดือนหน้าเลยนะคะ นักกีฬาน้องๆต่างๆนะคะ ก็ มาร่วมกันถ่ายภาพนะคะ กับท่านนายกเมืองพัทยาค่ะ ท่านก็เป็นกันเองมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะการท่องเที่ยวของพัทยานะคะ ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ ปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ สื่อมวลชนต่างๆนะคะ ก็ทำข่าวค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพนะคะ ถ่ายวิดีโอนะคะ เนี่ยค่ะ นั่นก็คือท่านสนธยาคุณปลื้มนะคะ นายกของเมืองพัทยาของเรานะคะ ท่านก็ให้เกียรติมาเปิดงานค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นท่านนายกของเรานะคะ ก็เนี่ยค่ะ ท่านนายก แล้วก็พิธีกรค่ะ ก็จะมีแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงนะคะ ของเมืองพัทยามา วันนี้นะคะ แล้วก็ ท่านก็อดทนมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ ในเขตบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ก็จะมีเก้าอี้คอยให้บริการนะคะสำหรับเตียงผ้าใบต่างๆนะคะ ก็ทั้งวันก็ประมาณ 40 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง หรือใช้ เงินสดก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือใช้ เราชนะก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มาดูกีฬาทางน้ำนะคะ ในช่วงเช้าๆก็จะอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะในช่วงบ่ายๆช่วงนี้นะคะ เดือนเมษายนก็จะอากาศร้อนหน่อยค่ะ นี่นะคะ เราก็กำลังดูนะคะ เขาสาธิตนะคะเกี่ยวกับกีฬาประเภทต่างๆนะคะ นนก็นักกีฬานะคะก็กำลังจะเข้าฝั่งค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็นนักกีฬาทางน้ำประเภทเยาวนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีนักข่าวนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งนั้นเลยนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ท่านก็ มาร่วมกับนายกนะคะ เมืองพัทยานะคะ ท่านสนธยาคุณปลื้มนะคะ มาร่วมกันเปิดงานค่ะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ นายกท่านก็ มาที่บูธนะคะ แล้วก็ ดูอุปกรณ์การกีฬาต่างๆนะคะ แล้วก็โค้ชนะคะของประเทศไทยนะคะ เกี่ยวกับกีฬาทางน้ำนะคะ ท่านก็มาอธิบายให้ท่านนายกฟังค่ะ อันนี้ก็เป็นกีฬาทางน้ำชนิดใหม่นะคะ โค้ชแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับกีฬาทางน้ำนะคะ ก็กำลังสาธิตให้ท่านนายกเมืองพัทยานะคะ ได้รับชมค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสมาเที่ยวบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ 4 นะคะ เมษายนนะคะ เดือนหน้านะคะ เพื่อนๆก็มาดูกีฬาทางน้ำนะคะ ในช่วงเช้านะคะ เพื่อนๆ นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ก็เป็นช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองนะคะ ที่กระแสลมเข้าเต็มๆนะคะ
อากาศร้อนมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลมแรงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถิงก็จะให้เพื่อนๆนะคะดูบรรยากาศนะคะของบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ แล้วก็จะหยุดการบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็อุณหภูมิประมาณ 34-35 องศาเซลเซียสค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ